สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับ สู่ช่องอัมพรสว่างแดนดิน สวัสดีครับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ตอนนี้อัมพรอยู่ที่วัดป่าคลองสิบเอ็ด นะครับอำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี นะครับ มาทำบุญวันเกิดแม่บ้านเขา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชม ไปครับผมไปชมบรรยากาศรอบๆวัดป่าคลองสิบเอ็ดว่าจะเป็นยังไง ไปท่านผู้ชม
ทำบุญวัน
ทำบุญวันเกิดครับเพื่อนๆโอ้โหโอ้โห ดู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  โอ้โห
วัดป่าคลองสิบเอ็ด
วัดป่าคลองสิบเอ็ดครับ โอ้โห ดูท่านผู้ชม
โอ้นั่นนั่นนั่น
โอ้ ย นี่นะครับความสวยงามของเขา นี่ฮะแม่บ้านให้อาหารปลา แม่บ้านให้อาหารปลาครับปลาดุกปลาดุก
ปลาตะเพียนก็มี
ตะเพียนก็มีมีหลายชนิดครับท่านผู้ชม โอ้โหนี่นะคุณมากเอาฮะซูมใกล้ๆได้ท่านผู้ชม อืม เป็นไงครับ
อ๋อปลาคาร์
โอ้
ปลาคาร์ฟไง
สุดยอด มามาลูกมาหมดยังหมดแล้วเหรอ
เอาอีกไหม พอละอุ้ยยังไม่อิ่ม
ยังไม่ยังมาโอ้เยอะเกิน <laughs>
นู่นค่ะปลาคาร์ฟสีส้ม
อ๋อโน่นโน่นโน่นนางไม่มา
ไงลูก
ไม่เห็นไปถ่าย
มามาในซูมใกล้ๆอ้าวไปไหนอ่ะอาหารหมดไปเลย <laughs> นะครับชมทันบรรยากาศ อันนี้ด้านหน้า เห็นไหม
ที่ไหนอ่ะ
พญานาคราช สวยนะท่านผู้ชม
พี่แล้วทำไมให้เลอะอย่างนี้อ่ะ เอาใส่เข้าให้มัน
บรรยากาศครับ ตอนนี้น่าจะยังไม่เปิดนะน่าจะเป็น ช่วงโควิดนะ ธรรมดาตรงศาลากลางน้ำตรงนี้จะจะเปิดนะท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ นี่บรรยากาศทางเข้า ก็จะเป็นศาลานี้จะอยู่กลางน้ำนะท่านผู้ชม เห็นไหม กลางน้ำเลย ลมเลื่อนครับ วัดป่าของสิบเอ็ด อำเภอหนองเสือครับ จังหวัดปทุมธานี เป็นช่วงโควิดครับก็เลย ยังไม่เปิด ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชม เดินดูรอบๆตอนนี้อยู่ศาลากลางน้ำนะท่านผู้ชม สวยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะ ปลาก็เยอะ ตอนนี้ ยังไม่เยอะนะคนที่เข้ามาสักการะเพราะอาจจะเป็นช่วงโควิดยังไงเนี่ยครับ นะครับผม ให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ ที่วัดป่าของสิบเอ็ด หนองเสือครับ ปทุมธานี สวยนะฮะท่านผู้ชม ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะท่านผู้ชมว่า ไอ ประวัติท่านสร้างตอนไหนนะครับ เพื่อนสร้างย่ำใดครับผมก็ยังบู กับผู้ได้หัวคอมเมนต์ได้นะครับผมก็เพิ่งจะมาครั้งแรกเลยนะครับ งามอยู่ครับ บรรยากาศสวย นะครับเพิ่นมา บูชางามเลยครับ
ทำไมทำไมมันถึงถูกคน
งามงามงาม บรรยากาศรอบนอกครับ ป่าคลองสิบเอ็ด สวยครับสวยสวย สาธุ
คนก็กำลังเริ่มทยอยมา
เริ่มทยอยมากแล้วครับพี่น้อง เริ่มสวยคนก็เริ่มมา งามอยู่ครับ นี่นะครับบรรยากาศ เพิ่นสิมีองค์ พญานาคอยู่แต่ละทิศนะครับ หุ่นทิศหนึ่ง เห็นเห็นอยู่เนาะนะครับเนาะ แล้วก็พูนอีกองหนึ่งครับ นะครับผม อย่าเพิ่งไล่ตาเลยครับผมพาพี่น้อง เบิ่ง บรรยากาศวัดป่าคลองสิบเอ็ดครับ พูนครับองค์หนึ่ง สาม พูนกับองค์หนึ่งสี่ นะครับมีสี่สี่สี่ทิศเพิ่น สร้างรอบไว้ เก็บเพิ่นงามงามพี่น้อง
อยากเจอคุณ เดี๋ยวเราต้องได้อีกก่อน
งามอยู่เลยพี่น้องกูเลยเบ้ย งามพี่น้องงามงาม เห็นไหมครับ ผู้ใดว่างกันมานะครับเด้อ
ที่ของ
เปิดตลอด สวยงามอยู่ครับ
ช่วงนี้ใช่
เสียงอาจจะบ่ดังเลยครับเพราะว่า
เป็น
ปิดปิดแมสเบาจังหน่อยเนี่ย งามพี่น้องงามไปเบิ่งได้ครับนี่ ข้างหน้าครับหน้าเขามานี่สักการะเพิ่นนะ สวยครับสวย โอ้ สวยงามพี่น้อง
มาใส่รองเท้าก่อนแล้วค่ะ
นะครับให้เบิ่งบรรยากาศ ก็จบคลิป ไปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ